ตำนานเขาสามมุขและหาดบางแสน มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งชื่อสามมุข เป็นชาวเมืองบางปลาสร้อย นางกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่เล็ก อาศัยอยู่กับยายในกระท่อม ที่ปลูกอยู่ที่หน้าผาริมทะเล นางเป็นคนสวย มีชีวิตที่ค่อนข้างสันโดษไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ส่วนแสนเป็นลูกชายกำนันบ่าย เศรษฐีแห่งหมู่บ้านอ่างหินหรืออ่างศิลา ซึ่งอยู่ใกล้กับภูเขาลูกนี้ แสนชอบเล่นว่าวเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง ว่าวของแสนขาดลอยไปตกอยู่ที่กระท่อมของสามมุข เธอเก็บว่าวของชายหนุ่มได้ เมื่อแสนตามว่าวมาก็พบกับสามมุข แล้วเขาก็ต้องตกตะลึง เพราะเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะพบหญิงสาวสวยในที่ห่างไกลชุมชนเช่นนี้ หลังจากนั้น แสนก็มาพบกับสามมุขเกือบทุกวัน ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองก่อเกิดเป็นความรัก จนทั้งคู่ได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่า ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิจนิรันดร์ หากใครผิดต่อคำสาบานนี้ จะต้องมากระโดดหน้าผานี้ตายตามกัน วันหนึ่ง แสนได้สวมแหวนของตนให้สามมุข เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาจะรักสามมุขจนวันตาย แต่เมื่อกำนันบ่ายผู้เป็นพ่อรู้ข่าวก็ไม่พอใจ ขังแสนไว้ในบ้านจนไม่ได้พบกัน กำนันบ่ายยื่นคำขาดให้แสนแต่งงานกับมะลิ ลูกสาวเศรษฐีที่บ้านอ่างศิลาทันที ในวันแต่งงานของแสนกับมะลิ ขณะที่แสนกำลังรับน้ำสังอยู่นั้น เขาก็ต้องตะลึง เพราะสามมุขมายืนอยู่ตรงหน้า หญิงสาวมองแสนด้วยดวงตาที่ตัดพ้อ เธอถือสังรดน้ำอยู่ในมือ แล้วยื่นมืออันสั่นเทา รดน้ำลงบนมือของชายหนุ่ม แล้วเธอก็ถอดแหวนคืนให้ที่มือของแสน จากนั้นหญิงสาวก็กลับไปอย่างรวดเร็ว สามมุขวิ่งไปที่กระท่อมของเธอ ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปตลอดทาง เธอนึกถึงคำสาบานของแสนที่พูดไว้กับเธอ ทำให้เธอเสียใจมาก หญิงสาวก้าวอย่างช้าๆไปที่หน้าผาริมทะเล สายตาเหม่อมองไปข้างหน้า แล้วเธอก็ตัดสินใจกระโดดลงหน้าผาไป เมื่อแสนที่ตามไปเห็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจกระโดดตามคนรักลงไป ชาวบ้านต่างพากันเศร้าสลดใจ และได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนี้ว่า เขาสามมุข ส่วนชายหาดที่ติดกันก็ให้ชื่อว่าหาดบางแสน เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักของทั้งสองคน